สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องกีฬาฮิตออกิตเล่านะครับผมวันนี้แน่นอนครับเรามา Update นะครับโปรแกรมการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลโลก 2022 ไปด้วยกันนะครับวันศุกร์ที่ 25 นะครับพฤศจิกายนนะครับวันนี้เป็นนัดที่ 2 ของกลุ่ม A และกลุ่ม B นะครับ 17 นาฬิกาทีมชาติเวลส์นะครับจะพบกับทีมชาติอิหร่านนะครับเป็นการแข่งขันของกลุ่ม B ทางช่อง True for You นะครับ True Sport 2 นะครับและก็ JKN 18 นั่นเองนะครับก็ติดตามกันได้นะครับผมช่วงเวลา 2 ทุ่ม 20 นาฬิกานะครับก็จะเป็นการแข่งขันของกลุ่ม A นะครับกาตาร์นะครับพบกับเซเนกัล มาดูว่าเจ้าภาพนะครับจะ สามารถกลับมาสู่เกมได้ไหมนะครับนะ ก็ติดตามกันได้นะครับทางช่อง True for You นะครับ True Sport 2 แล้วก็ไทย PBS นะครับ คู่ 5 ทุ่มนะครับ 23 นาฬิกานะครับเป็นการแข่งขันของกลุ่ม A ครับผมนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับจะพบกับเอกวาดอร์ คู่นี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ติดตามได้ทางช่อง PPTV นะครับและก็ True Sport 2 นะครับ ช่วงเวลาตี 2นะครับคู่ดึกนะครับของวันนี้ก็คือกลุ่ม B นะครับที่จะทำการแข่งขันกัน อังกฤษครับนะสิงโตคำรามพบกับสหรัฐอเมริกาผมบอกว่าคู่นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับบริหารจัดการเวลาดีๆนะครับตี 2คืนนี้อย่าพลาดนะครับ True for You ครับและก็ True Sport 2 นะครับติดตามได้เลยนะครับโอเคนะครับใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยของทีมไหนติดตามเชียร์ทีมไหนนะครับก็ดูโปรแกรมดีๆนะครับสามารถเข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับรายละเอียดต่างๆโปรแกรมการแข่งขันนะครับหรือการพูดคุยหลังเกมนะครับเป็นอะไรยังไงก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่ช่องกีฬาฮิตออกิตเล่าไว้ได้เลยนะครับผมจะ Update ข้อมูลต่างๆให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม